สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักนกเขาทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็มาถึงหมายเรียบร้อยแล้วนะครับผม รอทีมงานนะครับ รอทีมงาน เดี๋ยวทีมงานเพิ่นสิตามมาทีหลังครับผม หมายเด็ดๆครับหมายนี้ มีทุกประเภทนะครับนกบ้านหลายหลาย ถามว่านกอยู่บ้านหลายว่าหลายนะครับหลายต่อมีแต่ตัวเหนียวๆนะครับผม เหนียวขนาด กับบรรยากาศเช้าๆครับผม นี่แต่เสียงนกดีๆนะครับ พวกคู่อ่างพวกริ้ว หลายนะครับ แถวนี้ มากับสตาร์นะครับ สตาร์ถึงมาถึง ครับผมเดี๋ยวมารอลุ้นนำกันครับผม ทีมงานมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวตามกันไปนะครับผม ทีมกับเจ้าถิ่น หมายเด็ดๆนะครับ สตาร์เร็ว เรียบร้อยครับผม ตายแล้ว เรียบร้อยนะครับสตาร์ ว้าย สวยนะครับเฉลยตัวนี้ คาลมเต็มคอครับผม แต้มแรกผ่านไป แต้มแรกนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นแต้มสองนำกันครับผม
บอกแสนมันไปขันเหียกเอาเหียกเอาคู่ในกองอะ กองนี้ก็ขันบ่เซาเนาะ
มันไล่นกกระปูดอกตัวมันจัง คู่เอาสาวเดียวจบเลย
อืม
ไปทางไหนอยู่แบบนี้
ฝ่านี้
ไปทางถนนทางพุ่นเนาะ
ย่างไปนี่ลัดนี่ไปก็ฮอด
ย่างลัดไปพี่นะ
แม่น คันขี่ไปนำถนนมันอ้อม
นี่ต้นวายนะ
ต้นหวายต้น แก่ มาตีตาต้น ต้นสูง
เนี่ยเดี๋ยวต้นกระหุ่งนี่ดิ นี่ต้นกระหุ่งใหญ่เนี่ยมันก็สิมาจับนี่ตัว เดี๋ยวใส่ แถวนี้ละ บ่คู่อ่างมันไปใส่วะแถวนี้เลยเนาะ สรุปแต้มนะครับในคนละแต้มนะครับ